นี่คือวิธีการปลุกเพื่อนเมื่อเพื่อนไม่ยอมตื่น
Wake up! Get up!
และนี่คือความรู้สึกของคุณที่มีเพื่อนจ้องกินขนม นี่คือผู้หญิงทั่วไปในเวลาหัวเราะ และนี่คือคุณเวลาหัวเราะ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
เว้ย
ฮะ
นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเจอผู้หญิงสวยในลิฟต์
ไม่ต้องกลับ
And Chewy and some hot nigga. Like I talked to Shicey when I shot niggas.
มองอะไรเจ้ามนุษย์ สู่ความมุ่งหวังอันไกลโพ้น มาหาหน่อยค่ะ
แต่ฉันดูแลบ้านน่ะ
แต่พ่อไม่อยู่
จงหาความแตกต่าง